สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบสอง บาท ปรับตัวลดลงมาที่ แปดสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบเก้า บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ ห้าสิบสองบาทหกสิบหก สตางค์ ปรับลดลงมาที่ สามสิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบเก้าบาทหกสิบหก สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคา ห้าสิบห้า บาท ปรับตัวลดลงมากหน่อยที่ หนึ่งบาทสามสิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบห้าบาทสิบเจ็ด สตางค์ ปรับลดลงมาที่ สามสิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบสองบาทสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบสองบาทห้าสิบแปด สตางค์ ปรับลดลงมาที่ สิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทห้าสิบแปด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบเก้าบาทสามสิบหก สตางค์ ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทสามสิบหก สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบสามบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ปรับลดลงมาที่ ยี่สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์นั่นเองครับ และนี่ก็ยางพาราวันนี้ปรับตัวดิ่งลงอย่างมากแทบจะทุกชนิดนั่นเองครับ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ชาวสวนยางทุกท่านก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ไปชมการซื้อและการขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ